แต่ว่า
อะจับมือจับมือมา มา วันนี้ตื่นเช้าจังเลยอะลูกมันก็จะตื่นสายๆมาจับมือจับมือ
จมูก จมูก
<laughs> ไป เอามีดบาดมือเหรอ
อืม
ระวังมีดบาดนะลูกเอามาจับมือจับมือ
วี
ไป
บัตวีบัต
เออ ลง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 
วี วีบัต
มีบัตรอะไรอะลูก
อืม อืม
ฮะ
สิบ
ไป
ไม่รู้เรื่องแล้ว
ลงบันไดดีๆลูก
เอ้ยขยา
คุณย่าคุณย่าอยู่ไหนเนาะ
อืม
มีแต่พี่จิ ใครจะอาบน้ำให้พี่จิ
ไปอาบน้ำให้พี่จิวะลูก
เหนื่อยอะ
พี่มาอาบแล้ว
ย่าอยู่ในครัว ย่าอยู่ในครัว
เฮ้
อ่าไม่ได้เจอกันเลย
ย่าอยู่ในครัว
อ่ะ
นี่นา
นี่นะเก่งจังเลยเมื่อคืนนี้ใครหลับอุ้ย
มามา
เดี๋ยวย่าอุ่นข้าวให้ช่วยหน่อยไปไหนคะเอ๊ะไปไหนคะ
ไปเอา เอาแว่นเอาแว่น
เอาแว่นอะไรอะลูก
เอาไว้ทำอะไรลูก
นี่แว่นย่า เอาแว่นให้ย่า
เอา
เอาอะไรอะ
เลย
เอาโทรศัพท์ด้วย เอาโทรศัพท์ทำอะไรอะลูก
อ่ะค่ะ ขอบคุณนะคะ
อ๋อให้ย่า
ไปดูเลิฟเต้นเต้น
เออ เป็นนะความสลัด
ไปพี่จีไปอาบน้ำกัน พี่จีไปอาบน้ำกันไปน้องเลิฟแม่พาพี่จีไปอาบน้ำก่อนนะเอาพี่จีน้องเลิฟพี่จีเป็นอะไรไม่รู้
ไป เอาพี่จีไม่ยอมอาบน้ำ
ไปอาบน้ำกันไปอาบน้ำกันค่ะอาบน้ำอาบน้ำ
เดี๋ยวพี่มาอาบแล้ว
อาบเหรอไม่อาบเหรอพี่จีไม่อาบ
พี่จีไม่ยอมไปอาบน้ำมาลูกเหลือเอาพี่จีไปอาบน้ำมาเลยลูกไป
เร็วเลิฟ
หาชวดยังลูก หาชวดสิ
ไปเอาพี่จีไปอาบน้ำพี่จีไม่ยอมไปอาบน้ำแล้วอะ
จีหลับแล้ว
ไปลูกไป
เดี๋ยวแม่อุ้มพี่จีไปก่อนนะเดี๋ยวนะ
ไป แม่อุ้มพี่จีไปแล้ว
ไป
อุ้มหนูอุ้ม
หนูอุ้มไหวแล้วเนาะมามาใกล้ๆมาอุ้มใกล้ๆมาแต่พี่จีไปอาบน้ำกันนะ
หนูอุ้มไม่ได้หรอกลูก พี่จีตั้งสิบกว่าโล
พี่จีอาบน้ำกันนะ แม่อุ้มเนาะน้องอุ้มไม่ไหวหรอกอืมหอมพี่จียัง
หอม
หอมรักกัน อืมอืมมาหนูอุ้มไม่ไหวหรอกลูก
ไปตามพี่จีไป ตามพี่จีไปลูก
มา มาตาม
นะ
มาน้องตามพี่จิมา เฮ้ยอย่าดึงขาเขา
อย่าดึงขาพี่จีดิลูก
เดี๋ยวพี่จิเจ็บลูก
อุ้ย เรียบร้อย
อ่ามาแค่นี้พี่จิอ่ะ
เปื้อนนะลูก เปื้อน เออ เวลาอยู่ในรถไม่ค่อยนั่งกับเราอะรู้ป่ะนั่งในนั่งในคาร์ซีทแต่มันดีรู้ไหมลูก ปลอดภัยรู้ป่ะ
ตัวไทย
ใช่ ปลอดภัย
ตัวไทยตัวไทย
เออ ปลอดภัย
อืม
อันนี้เดี๋ยวต้องตากก่อนลูก มันเปียกฝน พ่อมันเอาเก็บไว้ให้อะลูกเครื่องมือพ่อเนี่ยเปียกฝนเลยเนี่ย
เอาไหม
อะไรอะ
เอาไหม
อันนี้อะไรเนี่ยรู้ไหมลูกก๊อกสามทาง
เอาไหม
อันนี้ อันนี้มันที่เทปพันเกลียว พันเกลียวท่อประปาลูก
เจ๊ได้
เออ
เจ๊ได้
เออ พันเกลียว พันเกลียวได้
เจ๊ได้อะไร
อันนั้นเข็มขัด โอ้ยหลายอย่างเลยอะของเล่นเต็มเลยอะลูกแต่นี้เวลาเล่นต้องอยู่กับพ่อนะคะ
มา
หืมหนูนั่งไม่ได้ลูก นั่งหนูก็ทับไปดีลูก
ไหนใครจะมาช่วยแม่อาบน้ำ
นู่นพี่จีอาบน้ำอยู่อ่ะ ช่วยช่วยแม่อาบน้ำพี่จีไป
เดี๋ยวมาช่วยถูสบู่ให้พี่จิหน่อยอ่ะถูถูถูงี้
ขยอาน้ำ
น้องหนูเออยืมพี่จิยืมหน่อย แบ่งกัน เราเป็นพี่น้องกันเราต้องแบ่งกันลูกเนาะให้พี่จิอาบด้วยเนาะ
ที่ที่
ฉีดน้ำยังไม่ได้เปิดเลยลูก อ่ะน้องมาถูสบู่พี่จิดิถูตรงนี้ ถู ถูอย่างนี้
เอาเอาเอา
ก็แบ่งพี่จิหน่อยพี่จิขอยื
ยัง ยังยังยัง
ม พี่จิขอยืมหน่อย
เอาเอา
เอาอะไรเอาอะไรอีก ก็พี่จิขอยืมหน่อยไม่ได้หรอ
พี่จียืมกระมังหน่อยลูก
อันนั้นก็ของพี่จิน่ะ น้องยังอยากได้เลย อ่ะเอาน้ำราดให้พี่จิหน่อย เอาราดเร็ว เอาราดเร็วราดตรงนี้
น้ำราดเลยลูก เออ
อ่าเก่งมากลูกเอาราดให้พี่จิอีกอุ้ยลูกพี่จิยืนดีๆเอาราดอีกราดอ่า อ่าราดอีกค่ะ เก่งมากลูกฟองหมดยังฟองหมดยัง
เป็นไรลูก
เหม็น
เหม็นอะไร เหม็นน้ำยา
เหม็นน้ำยา
เหม็นน้ำยาเหรอ
หนูดักเอง
ช่วยกันสิเดี๋ยวจะได้เสร็จเร็วๆเอานี้ให้แม่ ก็น้องเอา อนไหนไงก็แบ่ง
อาบน้ำให้พี่จิ <laughs> เหม็นน้ำยา
อ่าเดี๋ยวแม่ถูสบู่ก่อนนะ เดี๋ยวน้องค่อยเอาน้ำเอาแฟบเอาเอาน้ำล้างแป๊บหนึ่งแม่ถูสบู่ก่อนเอาอะไรฮะเอาอะไร เอาอะไรอะลูกฮะ
เอาอะไรลูก
ดาตัว
น่ากลัว
ลาดตัวลาดตัว
อ๋อลาดตัว
ดูแม่ทำ
อาจารย์เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวย่าผ้าไว้ก่อนย่าเอาผ้าไว้
ผ้า
อะใส่ไว้ก่อน
ดูซักเอง
อะ
โหงานบ้านเยอะเนาะเช้าเนี้ย โอ้โห
พอพออย่าไปหมุนลูกเดี๋ยวมันเสีย เดี๋ยวมันพังลูก พังแล้วเรื่องใหญ่ลูก เออ พอแล้วลูกพอแล้ว
ไปปีสนิทลูกปีสนิท
พอแล้วค่ะ
ไม่ไป
ไปลูกเดี๋ยว
ไปเลยไปอาบน้ำให้พี่จิดีกว่าไปลูกไปย่าจะซักผ้า
ไปอาบน้ำให้พี่จิป่ะ อามาย่าไปแล้วนะย่าไปดูพี่จิแล้วนะ ดูพี่จิก่อนนะ
ไป
ไปค่ะ
ไปดูไป
โอ้พี่จิอาบน้ำโอ้โห
อย่าตัวอย่าตัวอย่าตัว
โอ้อ๋ออ่าเห็นแล้วเห็นแล้วลูก เห็นแล้ว
อ้วกจะอ้วก
อี
มันจะอ้วกอะมันได้กลิ่นน้ำยา
โอ้ตาตัว ตาตัว
ฮะ ลาดตัวอ๋อ
ลาตัว
จะให้ลาดตัว เดี๋ยวเปิดน้ำก่อน
เดี๋ยวย่าเปิดน้ำให้ก่อนย่าเปิดน้ำก่อน
ย่าเปิดน้ำให้ก่อนย่าไปเปิดน้ำให้ก่อน นี่มาเร็วมาดูพี่จินี่เลิฟ
อ๋อ แสดงว่าเขาแบบไม่ชอบอย่าแหยง
ได้กลิ่นน้ำยา
เอ อ
เป็นฉุน
พ่อ
ถ้าถูน้องเอาน้ำใส่ เอาใส่ตรงนี้ด้วยค่ะ ใส่ตรงนี้ให้พี่ติด้วย เออ ดีๆตรงหางด้วยใช่ไหมคะ ตรงนี้หน่อย ตรงนี้หน่อย ตรงนี้มีฟองอยู่
เก่งมาก
ทำอะไรคะอาบน้ำให้พี่จีใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ เดี๋ยวต่อไปน้องเลิฟก็ต้องอาบนะคะ นะคะ เดี๋ยวพี่จีเสร็จแล้วก็เป็นน้องเลิฟนะคะ โอเคไหมคะ โอเคไหม
โอเคไหมลูกตอบก่อนดิ
โอเคไหม
เดี๋ยวหนูต้องอาบต่อแล้วลูก
เดี๋ยวหนูอาบกระมังนี้นะ ให้พี่จียิ้มแป๊บหนึ่งนะ อ่า เดี๋ยวน้องอาบอะแม่ขอยิ้มหน่อยใส่ผมครับ
หนูเอา
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเดี๋ยวแม่เอาให้
หนูนั่งหนูนั่ง
นี่แม่ล้างหน้าให้พี่จีก่อน อ่าหนูนั่งหนูนั่งนั่งดีๆลูก
เอาเอา
เดี๋ยวแม่ล้างหน้าให้พี่จีก่อนสิลูก
เอา
เนี่ยตรงคอพี่จียังเต็มอยู่เลย อืมล้างตรงคอพี่จีหน่อย
อ๋อย่าลืมบอก ยายเอาขนมมาให้เค้กกล้วยหอมมาให้
เอาลาดพี่จิสิไปลาดตัวเองทำไม
วาย
เฮ้ยสะบัดเลยพี่จี
พี่จีสะบัดไม่เกรงใจน้องเลิฟเลย
อืมเอาอีกหน่อยนึงพี่จีหนาวแล้วลูกเอาพี่จีสะบัด ให้พี่จีสะบัด
ที่บ้าน
พี่จีสะบัด อ่าแล้วใส่ตรงนี้พี่จีจะได้สะบัด
โอ้โอ้
เอานี่ใส่ตรงนี้สิพี่จีจะได้สะบัด อ่า พี่จีสะบัด
สะบัดหัว
บ้าน
อ่าเดี๋ยวพี่จีสะบัด พี่จีสะบัด มาพี่จีสะบัด เอ๊ะ
อ่า
ไปพี่จีเสร็จแล้วไปขึ้นเก้าอี้เลยไปพี่จีออกไปได้ พี่จี
ไปเช็ดตัว
พี่จีไปเช็ดตัว
อืม
พี่จีไปเช็ดตัวไปไปได้ลูกไปได้
นี้
ไม่ต้องกลัวน้องก็เออไป
ไปเช็ดตัว เฮ้ยสะบัดใหญ่เลย
เบลเบล
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เบล
มาเช็ดตัวพี่จิด้วยสิลูก ไม่เช็ดเหรอ มาเช็ดตัวพี่จิมาลูกมาเอาผ้าเช็ดตัวพี่จิหน่อย เนี่ยผ้าเช็ดตัวนี่ทำอย่างแม่เนี่ยลูก เนี่ยทำอย่างแม่เนี่ย
อืม อืมเอาค่ะ เช็ดตัวพี่จิ
เช็ดตัวพี่จิ เออ
สองมือสิคะลูก
สองมือสองมือ
นี่ทำนี้อ่ะนี่เช็ดหน้าพี่จิหน่อย
อยู่นี
อยู่นี่นี่นี่เช็ดหน้าพี่จิอย่างนี้นี่น้องเลิฟ
่
อันนี้มามาเช็ดตัวพี่จิก่อนสิลูกพี่จิยังไม่เสร็จเลย บ้านยังไม่ต้องกวาดลูก เดี๋ยวค่อยกวาด เดี๋ยวค่อยกวาดลูก
เดี๋ยวไม่กวาดยังอาบอาบตัวพี่จิไม่เสร็จเลยยังอาบน้ำให้พี่จิไม่เสร็จเลย
เช็ดเช็ดตัวพี่จิก่อน
เช็ดตัวพี่จิแห้งก่อน
นี่พี่จิตัวแห้งแล้วนะน้องเลิฟ
อันนี้
เอาอะไรอีกอะจะซักผ้าอีกแล้ว
เดี๋ยวก่อนลูกเออซักผ้ากับกวาดบ้านนะลูก เดี๋ยวค่อยทำนะคะ
เย็น
เล่นอืมเอาไปเป่าขนให้พี่จิด้วยนะคะลูกรู้ไหมหนูดูไว้นะ เดี๋ยวหนูโตมาน้องทำให้พี่จินะคะ
เป่าขนให้พี่จิไงลูกได้พี่จิชอบ
แล้ว ไปแล้วเหรอ ไม่เอากลัว
เข้าบ้านแล้ว เข้าบ้านกลัว กลัวได้เปล่าผมมาพี่จีไม่กลัวเลย
น้องหนีไปแล้ว
กลัวอะไรลูก
ตัว
กลัวอะไร เอ้าล้ม กลัวอะไรลูก หนูกลัวอะไร กลัวไดร์เป่าผมเหรอ เอาเอาพี่จีเข้ามาแล้ว พี่จี เอาน้องเลิฟไม่อยู่อ่ะพี่จีเลยไม่มาด้วยเลย พี่จีตัวหอมแล้วเห็นไหม
หอม
เออตัวหอม พี่จีตัวหอมแล้วลูก ไปจับพี่ยูมาดิพี่ยูมาตัวหอมยัง
หอม
<laughs>
ตัว
เออ พี่ก็ไม่ให้หนูจับอ่ะ
จับตัว
ใช่พี่จิตัวหอมแล้ว
จับตัว